สวัสดีครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฐานแซมองค์นี้นะครับจัดได้ว่าเป็นอีกพระองค์หนึ่งที่มีความเด่นชัดและก็ คมชัดสวยงามเลยทีเดียวนะครับเนื้อพระจะออกไปทาง หนึบนุ่มนะครับถ้าสังเกตดีๆพระองค์นี้จะมีการแตกรากผักชี ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ที่เห็นคราบดำๆนะครับน่าจะเป็นคราบของ น่าจะเป็นคราบลักนะครับ แต่ด้วยกาลเวลาที่ยาวนานนะครับทำให้ลักมีการกระเทาะ และก็หลุดล่อนออกไปบ้างนะครับ ที่ด้านข้างขององค์พระก็เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นร่องรอยของการ ลงรักเอาไว้นะครับ ที่ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพระองค์นี้มีการลงรักแต่ด้วยกาลเวลาอายุที่ยาวนาน ทำให้ลักนะครับมีการหลุดล่อนแล้วก็ กระเทาะออกไปอย่างที่ท่านเห็นนะครับ คงเหลือไว้ให้เห็นเป็นบางส่วน ที่ขอบข้างขององค์พระก็จะมีความ แตกปรินะครับ สังเกตได้ว่าเหนือพระจะมีร่องรอยของ ความเหี่ยวยุบย่น เห็นได้ว่ามีเนื้องอกขึ้นมาด้วยนะครับ จะมีเนื้องอกแล้วก็ดันขึ้นมาจากเนื้อขององค์พระนะครับ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามเลยทีเดียว เห็นไหมครับเห็นร่องรอยของความเหี่ยว แห้งไหมครับจะเห็นเป็น คล้ายๆกับเกล็ดหิมะนะครับเกล็ดปลากระดี ก็เหมือนนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติของขอบด้านข้างขององค์พระด้วยนะครับ เกศขององค์พระจะจรดซุ้มนะครับจะไม่ทะลุซุ้ม ดูการแตกปริขององค์พระนะครับที่เส้นซุ้มขององค์พระจะมีการแตก เป็นการแตก ลายตัดนะครับจะไม่ขนานลงมาแบบเดียวกับเส้นซุ้มนะครับจะมีการ แตกแบบตัดนี่คือบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับจะมีการตัดแบบลายขวาง จะสังเกตได้ว่าเห็นพระกันนะครับทั้งสองข้างได้อย่างเด่นชัด เป็นพระที่มีความ คมชัดลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงเพื่อได้เห็นเนื้อขององค์พระ ได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะเห็นมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น ผงทองนะครับ อยู่ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ แล้วก็จะมี ความเป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยของการแตกปริ ที่ผมบอกเอาไว้ว่าพระองค์นี้มีการแตกรากผักชีนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า มีการแตกรากผักชี สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่นั้นก็เป็นผงทองนะครับ จะเห็นมวลสารต่างๆ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ตรงที่แตกก็จะมี การซ่อมแซมตัวตัวเองนะครับจะมีการงอกของแคลไซต์นะครับที่ดันขึ้นมา เติมเต็มนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะ ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดูไป ท่านจะได้ เห็นเนื้อแบบลึกซึ้งนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระองค์ไหนถ้า ถึงยุคแล้วก็เนื้อสวยๆนะครับเมื่อขึ้นกล้องแล้วผมจะดูไม่เบื่อนะครับ ผมจะวนดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับท่านจะเห็นมวลสาร ต่างๆอยู่ในองค์พระได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว จัดได้ว่าพระองค์นี้เนื้อพระสวยซึ้งนะครับ สวยซึ้งแล้วก็ดูแล้วสบายตานะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะมีร่องรอยของการแตกปริ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ นี่ครับผงทอง ผงทองจะมีอยู่ทั่วองค์นะครับ จะมี การฝังลงไปที่เนื้อทองนะครับ เป็นการฝังลงไปที่เนื้อพระขออภัยครับ เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ดูความเก่าแล้วก็เนื้อพระ ที่หนึบนุ่มนะครับ จะเห็นได้ว่าผงทองจะมีอยู่ ปะปลายทั่วองค์นะครับ คลิปนี้ผมจะให้ชมสององค์นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเดี๋ยวมาดูอีก องค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็ จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้ออาจอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์เดียวกัน เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ จะสังเกตได้ว่าเส้นสุมขององค์พระนะครับ มีการหดเหี่ยวแห้งและก็มีการม้วนเข้าหาตัว มีร่องรอยของการแตกปริ ทั่วทั้งองค์นะครับเป็นการแตก รากผักชีนะครับ องค์นี้ก็สวยไม่ใช่ไม่ใช่ย่อยนะครับ ดูการตัดขอบขององค์พระนะครับดูความเป็นธรรมชาติ ดูความแห้งของ ขอบพระนะครับ พิมพ์ทรงขององค์พระนะครับก็จัดได้ว่าชัดเจนแล้วก็ มีความคมชัด เนื้อพระก็จะออกไปทางหนึบแกร่งนะครับองค์นี้ จะแก่ไปทางน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ มาชมด้านหลังขององค์พระนะครับ จะเห็นได้ว่าที่ขอบข้างขององค์พระจะมี การแตกปริเช่นเดียวกัน นี่คือธรรมชาตินะครับ มีการเหี่ยวหดแห้ง ที่เหนือพระแล้วก็จะมีการ งอก ของเนื้อพระขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับ ที่เป็นเม็ดๆเล็กๆนะครับนี่คือการเวลานะครับ มีการดันแล้วก็งอกขึ้นมาถ้าสังเกตดีๆนะครับ ถือได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระเนื้อแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะนำพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมอีก เหมือนองค์แรกนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็น ความเก่านะครับแล้วก็จะเห็นแคลไซต์นะครับที่ขึ้น งอกดันขึ้นมาจากร่องที่แตกนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการงอกขึ้นมาซ่อมแซม รอยแตกนะครับ เพื่อเติมเต็ม จากร่องรอยที่แตกปริ นี่ก็อีกองค์หนึ่งคือความเป็นธรรมชาตินะครับ พระอายุร้อยกว่าปีนะครับ เนื้อพระจะ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในเนื้อพระสมเด็จนะครับ ท่านเห็นเนื้อพระที่ผมเอาขึ้นกล้องนะครับ ขยายสูง ท่านก็พอจะ ชี้ชัดนะครับว่าพระองค์นี้ถึงยุคหรือไม่ คำตอบอยู่ในใจของท่านแล้วนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ วน ไปให้ดูทุกๆมุมนะครับ อาจจะไม่ครบ ก็ถือได้ว่า ก็เห็นหลายมุมหลายส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาด้านหลังให้ชมนะครับดูด้านหน้าไปก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าองค์นี้ก็มีผง ทองนะครับถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับจะเห็นปะปลาย แวววาวอลามอยู่เห็นไหมครับแล้วก็จะมีคราบของแคลไซต์คาร์บอนเอแคลไซต์นะครับขึ้นมา ปกคลุมที่เนื้อพระคล้ายๆกับปุยเมฆนะครับนี่คือความเป็นธรรมชาติ นี่ครับผงทอง จะเห็นได้ว่ามีเม็ดมวลสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อพระกรุของ เมืองกำแพงเพชรนะครับ มีทั่วทั้งสององค์เลยนะครับ พระกุของเมืองกำแพงเพชรนะครับ นี่ก็ผงทอง เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านหลังก็จะมีมวลสารต่างๆแล้วก็จะมี เม็ดผง พุทธคุณนะครับ ที่เป็นเม็ดฝังอยู่ที่เนื้อพระนะครับ สวยงามเลยเลยทีเดียวนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับดูร่องรอยของการแตกปริ การแตก การแตกปริของเนื้อพระนะครับ ถ้าเป็นพระที่ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ร่องรอยของการแตก จะคมนะครับ จะดูเหลี่ยมคม แต่พระเมื่อมีอายุนะครับร้อยกว่าปี เหลี่ยมคมก็จะโดนลบไปนะครับ จะมีการหดเหี่ยวแล้วก็ม้วนเข้าหาตัวทำให้ ร่องรอยที่แตก มีความมนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองแบบธรรมชาติแบบนั้นนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าร่องรอยที่แตกจะไม่คม ที่ท่านเห็นก็คือขอบข้างขององค์พระ จะมีความสวยแล้วก็ จะสังเกตได้ว่าที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับพระองค์นี้มีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ จะแก่ไปทางน้ำมันตั้งอิ๋ว ทำให้เนื้อพระสวย มีความวาวนะครับ ที่เห็นวาวนะครับที่เห็นวาวๆคล้ายๆกับ ฟิล์มที่เคลือบอยู่นะครับเป็นแคลไซต์นะครับที่ งอกขึ้นมาด้วยอายุแล้วก็กาลเวลานะครับ ก็เป็นพระที่ จัดได้ว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับสององค์นี้ สององค์สองเนื้อนะครับเนื้อจะแตกต่างกัน หากว่าท่านชื่นชอบแล้วก็อยากได้อยากได้ไว้บูชานะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่ หรือว่าแอดเบอร์แอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับ ผมแบ่งปันนะครับหากว่าท่านใดชื่นชอบอยากจะเช่าหาไว้บูชา นิมนต์ขึ้นคอไว้ปกปักรักษานะครับ ทางด้านพุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ถ้าได้ไปอยู่ในกรอบนะครับ พระสององค์นี้จะสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็เช่นเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปที่ คลิปของผมนี้นะครับ ก็ขอให้ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้องค์สมเด็จจงปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ